สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มารีวิวรถบ้านราคาหลักหมื่นนะครับที่ร้านของเรานะครับวันนี้ ก็เปิดร้านแล้วนะครับ ตอนเช้าก็จะ วอร์มเครื่องไว้ทุกวันนะครับ คันนี้เป็น Vios ปี 2005 นะครับ รถบ้านสวยๆพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ราคาหลักหมื่นนะครับ 79,000 บาทนะครับ นี่นะครับ เครื่องดีแอร์เย็นสีตามการใช้งานนะครับ มีร่องรอยนิดหน่อยนะครับตามการใช้งานไม่มีผลอะไรนะครับ นี่นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมนะครับรถไม่มีหนักมานะครับรถบ้านพร้อมใช้งานเลยนี่นะครับ 79,000 นะครับคุณลูกค้า ท่านใดสนใจก็มาดูได้ที่ร้านเรานะครับ มีกล้องหลังให้นะครับ ในแก๊สนะครับ ด้านหลังยางอะไหล่ยังมีนะครับนี่นะครับตามนี้เลย นะครับ นะครับเบาะไม่ขาดนะครับภายในสะอาดนะครับพร้อมใช้งานเลยนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบครับ สนใจมาดูได้เลยนะครับที่ เมืองสองแควพิษณุโลกครับ ส่วนคันนี้ฟอร์ดเฟสต้า ปี 2011 นี่นะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับราคาหลักหมื่นนะครับ 99,000 บาทนะครับคุณลูกค้า สนใจก็ มาดูได้เลยนะครับ เนี่ยให้ดูนะครับ เครื่องดีสีสวยนะครับ เดิมๆนะครับ ครับแล้วก็วีออส สีขาวคันนี้รีวิวไปแล้วนะครับ วอร์มเครื่องไว้หน่อยนะครับ เลขไมล์ 200,000 นิดๆนะครับ วีออสมี2คันนะครับปี 2010 นะครับมี2คันสีขาวกับสีดำนะครับสีดำ 129,000 บาทนะครับ สนใจก็มาดู มาชมได้เลยนะครับเรื่องราคา ต่อรองกันที่หน้าร้านนะครับ นี่นะครับ ส่วนกระบะนะครับ เราก็มีอยู่คันหนึ่งนะครับ คันนี้รีวิวไปแล้วนะครับลูกค้าคนไหนท่านไหนที่ว่ายังไม่เห็นรีวิวก็ ทักเข้ามาได้เลยครับ เดี๋ยวผมส่งรีวิวให้ดูนะครับนี่นะครับ 239,000 บาท Highlander Platinum นะครับ หน้าเดิมท้ายเดิมน็อตไม่ขยับนะครับเลขไมล์แสนนิดๆนะครับ ยังไงฝากหน้าร้านด้วยนะครับ แล้วพบกันครับ ที่พิษณุโลกเมืองสองแควนะครับ มี อยู่5คันนะครับรถบ้านที่พร้อมใช้งาน ฝากร้านด้วยครับ แล้วพบกัน